ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
เสื้อช่อง RETURNz Studio V2 ราคาเพียงแค่ 269 บาท จัดส่งฟรี แถมฟรีสติกเกอร์ช่องนะครับสำหรับใครที่อยากได้สามารถทักเพจ Facebook มาได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบไปกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2025 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงการแจกฟรีทั้งหมดนะครับทุกคน 2025 eFootball Coin นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทุกคนผมได้ทำการทำคลิปยืนยันไปแล้วนะครับทุกคนหรือว่าทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับก็ไม่ค่อยมีใครเชื่อกันสักเท่าไหร่นะครับจนถึงวันนี้นะครับทุกคนก็คือ มีคนได้รับกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มาดูเลยกันนะครับว่าข่าวสารทั้งหมดนะครับทุกคนเป็นการแจกฟรีจากรูปแบบไหนนะครับคนแล้วก็ทำยังไงถึงจะได้ทองฟรีในการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็ขอให้ทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมครับทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงการแจกทองฟรีนะครับทุกคนสำหรับทั้งหมดนะครับทุกคน 2025 ทองเลยนะครับสำหรับการฉลองปีใหม่นะครับทุกคน อันนี้ก็ก่อนอื่นนะครับทุกคนขอแนะนำเกี่ยวกับสิ่งที่เข้ามาใหม่สำหรับการอัปเดตล่าสุดกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็คือเลื่อนลงมาทุกคนจะเจอกับเนี่ยทุกคนอะไรใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลยครับว่าจะเป็น Play Striker Arena ทุกคนหรือเป็นแบบโหมดใหม่นะครับทุกคน 3v3 นะครับเป็นแบบว่า feel เหมือน FC Online ทุกคนเป็น street football นะครับอันนี้ก็บอกเลยว่าสนุกมากๆนะครับ แล้วก็มีอันล่าสุดนะครับทุกคนที่ขึ้นมาเมื่อกี้ก็คือเป็น Open Kick Off Campaign นะครับทุกคนอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เข้ามาใหม่เช่นกันนะครับทุกคนสำหรับ Open Kick Off Campaign นะครับมีทั้งการแจกฟรีต่างๆนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น Special in Present นะครับ แล้วก็มีทางฝั่งของเนี่ยทุกคน Campaign Rocket Team นะครับทุกคนแล้วก็มีรางวัล Challenge นะครับทุกคน Clear Reward นะครับมี3 Challenge ด้วยกันนะครับ Challenge ที่ 1 แจกฟรี 1,000 eFootball Point นะครับ Challenge ที่ 2 100,000 GP ทุกคนแล้วก็ Challenge ที่ 3 100 eFootball Coin นะครับอันนี้ก็คือมีการแจกฟรีเช่นกันนะครับสำหรับ เป็นอีเวนต์ของแคมเปญล่าสุดอันสีเหลืองนี้ทุกคน Let Be to Champion นะครับอันนี้ก็อย่าลืมเข้าไปเคลียร์อีเวนต์กันด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของแคมเปญครับยังเป็นอันเดิมอยู่นะครับทุกคนก็คือเป็น Lunar New Year Campaign นะครับมีการแจกฟรีนักเตะ 3 คนด้วยกันนะครับว่าจะเป็นคอบบี้ไมนูนะครับทุกคน ลิซานโดมาติเนสนะครับผมแล้วก็อามัดดิยาโลนะครับนี่คือมีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับทุกคนรวมไปถึง แคมเปญโดยทีมนะครับทุกคนมีอวตาร box set ของ 3 คนนี้นะครับทุกคนก็คือเป็นไมนูมาติเนสและก็อามัดดิยาโลนะครับรวมไปถึง Booster Token นะครับทุกคนอันนี้ก็คือเป็นการแจกฟรีของ Lunar New Year Campaign ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Tour Event และก็ Challenge Event ด้วยนะครับนี่คืออยู่ในแคมเปญนี้หมดเลยนะครับทุกคนก็คือยังอยู่กับเราอีกประมาณ2 week หรือว่า 2 สัปดาห์เลยด้วยกันนะครับสำหรับในส่วนของ Lunar New Year Campaign นะครับก็อย่าลืมเข้าไปเคลียร์ของกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเพื่อรับรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ mission นะครับทุกคน Tour Event Challenge Event ต่างๆตามที่ทุกคนเห็นอยู่ในภาพนี้นะครับสำหรับ Lunar New Year Campaign นะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน แล้วก็ต่อมานะครับทุกคนเรามาดูอย่างอื่นกันบ้างแล้วกันนะครับทุกคนมาไล่เรียงกันที่ทางฝั่งของอีเวนต์กันก่อนเลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะทุกคนขออนุญาตแนะนำตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปเข้าเรื่อง 2025 ทองกันนะครับ ก็มาดูที่ทางฝั่งของอีเวนท์ที่เล่นกับคนกันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนมีเพิ่มเข้ามาตอนนี้นะครับมี3อีเวนต์ด้วยกันนะครับก็คือเป็น Spanish Club ทุกคน Italian Club นะครับแล้วก็มี Team Play Fun นะครับ แล้วก็มาที่ทางฝั่งของการเล่นกับบอทนะครับทุกคนหรือว่า Event vs AI นะครับก็มีเข้ามาเยอะมากมายนะครับว่าจะเป็น Spanish Club ทุกคน Italian Club นะครับมี Tour Event English League Champion ครับทุกคน Legend ของ English All Star นะครับผมแล้วก็ United Team นะครับนี่คือเป็นอีเวนท์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ AI นะครับ ต่อมานะทุกคนเป็น Street Football นะครับทุกคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับเมื่อกดเข้ามาก็คือจะเจอกับหน้าตาประมาณนี้ทุกคนเป็นการเปิดตัวแบบโคตรเท่เลยนะครับทุกคนเป็น 3v3 นะครับ เมื่อเราเข้ามาแรกๆนะครับทุกคนมันก็จะทำการจับคู่ให้เล่นกับบอทก่อนนะครับทุกคนหรือว่าเป็นการสอนเล่นแบบคร่าวๆนะครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคนบอกเลยว่ามันมากๆนะครับสำหรับโหมดนี้นะครับก็ใครที่เคยเล่นเกมก่อนหน้านี้แบบสไตล์เกมบอลว่าเป็น FC ออนไลน์หรือว่า ภาคก่อนๆนะครับทุกคนบอกเลยว่าจะชอบกับโหมดนี้มากๆนะครับเข้ามาแรกๆก็มีการสอนเล่นอะไรแบบนี้ก่อนนะครับทุกคนก็กดทำตามไปก่อนเลยกันนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นการแนะนำเบื้องต้นนะครับ เมื่อแนะนำเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็คือเรามาดูเลยกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคน นี่เลยนะครับ ก็คือมันเป็นการสอนเล่นเบื้องต้นนะครับผมแล้วก็กดเริ่มเล่นนะครับทุกคนจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นการเล่นกับบอทก่อนนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นเกมแรกนะครับนี่ครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเป็นตัวบังคับของลิโอเนลเมสซี่นะครับคือเราไม่สามารถเปลี่ยนตัวได้นะครับคนในทีมนะครับก็คือเราบังคับตัวไหนแล้วเราก็บังคับตัวนั้นไปเลยนะครับทุกคน แล้วก็ทุกคนสังเกตที่หลอดสีเขียวให้ดีนะครับทุกคนหลอดสีเขียวด้านล่างนะครับก็คือเป็นการใช้ท่าไม้ตายนะครับทุกคน นี่เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมก็ยังไม่ได้ใช้ก่อนเลยกันนะครับทุกคนผมเล่นแบบปกติให้ดูก่อนเลยกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเลี้ยงขึ้นไปนะครับนี่ครับทุกคน ก็คือเราสามารถยิงแบบธรรมดาก็ได้นะครับทุกคนหรือว่าจะใช้แบบท่าไม้ตายก็ได้นะครับทุกคนนี่ผมยิงแบบธรรมดาก่อนนะครับ ก็ถ้าใช้ท่าไม้ตายนะครับผมเราเพียงแค่กดหลอดยิงนะครับทุกคนให้เต็มหลอดนะครับมันก็จะใช้ท่าไม้ตายเข้าเลยนะครับทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นเบื้องต้นนะครับทุกคนสำหรับโหมดใหม่นะครับต่อมาทุกคนเรามาดูในส่วนของการแจกทองฟรีกันบ้างแล้วกันนะครับทุกคนหรือว่าการแจก eFootball Coin นะครับนี่ทุกคน ก่อนหน้านี้นะครับทุกคนผมได้ทำการทำคลิปไปแล้วนะครับก็ไม่ค่อยมีใครเชื่อนะครับว่าตัวเกมนะครับจะแจกเยอะขนาดนี้ทุกคนแต่ว่าวันนี้นะครับเมื่อเกมเปิดมานะครับบอกเลยว่ามีคนได้กันหลายคนมากๆครับทุกคน นี่เลยนะผมเมื่อเข้าเกมมาก็จะได้รับแบบนี้เลยนะครับสำหรับ 2025 eFootball Coin นะครับ ก็คือมีคนได้รับกันหลายคนมากๆเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็คือมีการโพสต์ถามกันในกลุ่มเยอะแยะมากมายเลยนะครับว่าได้จากไหนนะครับผมเองก็หาคำตอบมาให้ทุกคนเพราะว่าผมได้ทำการอธิบายไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับทุกคนก็คือมาจากการโหวตแคมเปญครับทุกคนเราเป็น voting campaign นะครับ ตามที่ทุกคนเห็นอยู่เลยนะครับทุกคนมีการประกาศก่อนหน้านี้นะครับว่าจะมีการแจกฟรีนะครับ user ละ 2025 eFootball Coin ครับทุกคนตรงนี้เลยนะครับผมซูมมาให้ดูเลยกันนะครับ นี่ทุกคนตัวเกมนะครับได้มีการประกาศมาแล้วนะครับว่าจะมีการแจกฟรีนะครับทุกคน 2025 eFootball Coin นะครับแต่ว่าไม่ได้แจกทุกคนนะครับเพราะว่าตรงนี้มีการระบุมานะครับว่าจะมีการสุ่มแจกนะครับทุกคน 50,000 Lucky User นะครับก็คือ สุ่มแจก 50,000 User ผู้โชคดีนั่นเองนะครับทุกคน เป็นการแจกฟรี 50,000 รางวัลนะครับตรงนี้เลยทุกคนเป็นการแจกฟรี from wish นะครับทุกคน 50,000 Lucky User นะครับจะได้รับ คนละ 2025 eFootball Coin นะครับ ก็คือคนที่ได้รับทองนะครับผมหรือว่าได้รับของรางวัลนะครับก็คือเป็น1ใน 50,000 นี้นั่นเองนะครับ แต่ก็ใครที่สงสัยนะครับว่าการแจกฟรีตรงนี้นะครับมาจากการทำกิจกรรมอะไรหรือว่าทำอีเวนต์อะไรนะครับก็คือมาจากอันนี้ครับทุกคนก่อนหน้านี้นะครับตัวเกมนะครับได้มีการเปิดให้เราทำการโหวตนักเตะนะครับทุกคนมีทั้งหมด3 week ด้วยกันนะครับ ก็จะระบุจากเลขมุมขวาบนนะครับว่าจะเป็น week ที่1นะครับทุกคน week ที่2นะครับผมแล้วก็มี week ที่3นะครับทั้งหมด3 week ด้วยกันนะครับสำหรับใครที่โหวตนักเตะครบทั้ง3 week นะครับทุกคนก็คือจะได้รับการสุ่มแจก 2025 eFootball Coin นั่นเองนะครับทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับก็มีใครได้รับกันบ้างหรือว่ามีใครที่ไม่ได้รับกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับผมเองก็อยากรู้เหลือเกินว่าทุกคนที่ดูอยู่นะครับมีใครได้รับ eFootball Coin แจกฟรีเยอะๆแบบนี้กันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็มาทำการอัปเดตให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับที่สำคัญนะครับทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับก็จะได้ไม่พลาดของรางวัลเยอะแยะแบบนี้นั่นเองนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.